สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งสองฝั่งโขงสู้คู่สู้คนเนาะจ้า ถ่ายแต่ตะกะแตนเนาะเลยบ่ได้ถ่ายคอกงัวให้เบิ่งคอกงัวก็ยังคือเก่าเนาะจ้า อึบเข้าก่อน อืม แม่มานจ้า มื้อนี้สิมา สอนมาบอกเทคนิคดีๆเนาะจ้าเวลาวัวกินฟางแล้วไม่อ้วนเนาะจ้าเป็นหยังคือบ่อ้วนเพราะว่าฟางคือซื้องัวก็บ่อยากกินปานใดเนาะจ้ะพ่อโรยกากน้ำตาลหรือยัง เทคนิคของเบ้าเอ็นที่เพิ่นเลี้ยงเนาะจ้ะตอนเช้าบดหญ้าตอนแลงบดหญ้าเนาะจ้ะ แต่ตอนกลางวันเพิ่นก็สิให้กินฟางจ้ะแต่ฟางก็บ่เป็นฟางซื้อเท่าฟางซื้อๆงัวเพิ่นบ่อยากกินจ้ะเทคนิคของเบ้าเอ็นที่ให้งัวเอ่อกินฟางดีก็คือ กินดีกินแล้วอ้วน เพิ่นโรยกากน้ำตาลจ้ะกากน้ำตาลเหนียวเหนียวเลยที่ออกจากแกลลอนสีดำๆเพิ่นซื้อมาแกลลอนละสองร้อยจ้ะ สองร้อยนี่กุ้มเดือนอยู่บ่พอ ถึงไหม ประมาณนี้เลยเนาะ โรยเลยจ้ะพอโรยกากน้ำตาลแล้วเด็กๆจะกินดีมากกิน
กินเป็นตาแซ่บตาหนัว
กินเป็นตาแซบตานัวจ้ะ
จ้า
กินทุกเส้นไม่มีไม่บ่มีสะทิ่มจ้ะแต่ถ้าไม่โรยกากน้ำตาลนี่เพิ่นกะสิดุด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 เฟืองนะจ้ะแล้วก็สะทิ่มแต่ถ้าพอโรยกากน้ำตาลไปปุ๊บ กินทุกเส้นจริงๆจ้ะ กะลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าคอกใดที่กินฟางแล้วไม่ค่อยอ้วนหรือแบบบ่ค่อยกินแบบนี้จ้ะงัวบ่ค่อยกินฟางแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ใหญ่มากอันนี้ ร้อยห้าสิบบวกเกือบร้อยหกสิบนะคะ แม่มานจ้ะ ปีนี้กะสูญเสียหนึ่งตัวเนาะจ้ะเหมือน คลอดลูกออกมาแล้ว น้องไม่สมบูรณ์เนาะจ้ะน้องสำลักน้ำค้ำเนาะจ้ะ เสียเสียงัวน้อยไปตัวหนึ่งปีนี้จ้ะตัวเมียด้วยสวยมากน้องน้ำตาล อันนี้สถานะท้องว่างค่ะผสมแล้วหนึ่งครั้งยังไม่ติด อันนี้แม่มานเนาะจ้ะนี่จ้ะเทคนิคดีๆของเบ้าเอ็นเนาะจ้ะถ้าคอกไหนที่เอาฟางให้แล้วไม่ค่อยกินสะกินฟางแล้วบ่อ้วนนะจ๊ะเพราะในฟางมันก็แค่เป็นแค่เป็นแค่ใยอาหารเนาะบ่ได้ค่อยมีสารอาหารอย่างเท่ากับเสริมกากน้ำตาลเอากากน้ำตาลที่ไม่โอเคค่ะ กากน้ำตาลที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยกากน้ำตาลเหนียวๆนี่แหละจ้ะ ใส่ขวดแล้วก็โรยคือขนมนี่แหละพอแต่ได้กินก็ไม่ได้โรยเยอะ กินดีกินเก่งกินแซ่บ เนาะตุกี้ มื้อนี้กับบ่มีหยังเนาะจ้าพามาออกจากกรงตะกแตนมาเบิ่งคอกงัวมาเบิ่งเทคนิคการเลี้ยงงัวแบบเลี้ยงวัวแบบไม่ปล่อยออกคอกนะจ๊ะคืออาทิตย์หนึ่งบ่าวเอ็นเพิ่นก็สิปล่อยให้งัวเพิ่นย่างอยู่ประมาณสองมื้อสามมื้อถ้ามีเวลานะจ๊ะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ในคอกเลยไม่ไม่ได้ปล่อยจ้ะ หน้านี้ปล่อยไปกับบ่มีหยังจ้ะฝั่งหน้าสาวจ๋ามันสีแรงมันสิบ่มีหญ้าให้เล็มเลยจ้ะ ก็อยู่คอก ตอน เช้ากับตอนเย็นก็จะบดต้นกล้วย ผสมกับหญ้าเนเปียแล้วก็ โรยลำกับกากน้ำตาลนิดนึง ตอนกลางวันก็จะกินฟางทั้งวันแบบนี้จ้ะเลี้ยงงัวสมัยนี้ บ่ได้ทุกข์ยากคือสมัยก่อนนะจ๊ะทุกข์ยากสมัยก่อนหรือว่าคนที่เขาเจ้าปล่อยเลี้ยงทุ่งนะกะ ย่างมืดมือเนาะจ้ะ กะจักงัวอิ่มบ่อิ่มเนาะแต่ก็เดิน แม่สาวจ๋าหันย่างจนเล็บออกจากสมัยก่อนเลี้ยงงัวค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ปล่อยดีกว่าเขาก็อ้วนสมบูรณ์ดี เทคนิคดีๆเอามาฝากนะจ้า เลี้ยงวัวโรยกากน้ำตาลนะจ้า กาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ